ไทยเสาร์วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นะ ตั้งใจเอา ปฏิบัติเอา อยู่วัด เพื่อเฮ็ดเพื่อก็ได้ว่าละบุญกุศล ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง เฮาก็สิปฏิบัติถูกต้องนั่นล่ะ เห็นประโยชน์ มันก็สิสร้างประโยชน์ อยู่กับสิ่งที่มันมีประโยชน์กับบ่ฮู้ประโยชน์มันก็ตาบอดก็ว่าละ บ่ฮู้เรื่องนั่นแหละ <laughs> เมื่อเข้ามาสู่แนวทางแห่งความดี แห่งการเฮ็ดบุญกุศล บ่เฮ็ดให้เจ้าของเกิดความฉลาดขึ้นมันก็จักสิว่าแนวเลิกว่าละ แนวทางพุทธเจ้ามาบอกให้เฮาปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์ ปฏิบัติไปเป็นแห่งทุกข์ จักสิเว้าแนวเลิกว่าละ หมดประตูว่าละ แนะนำให้นี่แหละ ทำความเข้าใจให้ถูกต้องนะ เข้าวัดเข้าวา ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมตามสาขาก็ว่าละ วัดป่าสังคุย กิจกรรม เว้นแน่ จักหน่อยแน่ สวดมนต์ก็ แต่ว่าวัดใหญ่เพิ่นก็ยังสวดอยู่เด้ <laughs> ยังสวดมนต์วัดทำวัตรเช้าอยู่ เฮาก็มันก็บ่ได้คนเข้ามาหลายเนาะ คนเก่าๆ ฮู้กฎระเบียบก็ปฏิบัติกันไปหั่นล่ะ ต้องเว้าหลายหั้นนะ เฮ็ดเอา แนวใดมันสิให้เจ้าของละ ลดละกิเลสตัณหาได้ก็เฮ็ดเอา ฟังมาก็หลายแล้วล่ะ แต่ว่าก็เว้าก็ว่าอันเก่าให้ฟังนั่นล่ะ เว้าก็บ่มีเรื่องอื่น เรื่องกิเลสนะ เรื่องความหลงกับสิ่งปรากฏแค่นี้ ขณะขณะนี่แหละ เฮ็ดแนวใดมันจั่งมีสติ มีปัญญา เข้าใจปัจจุบันที่กระทบ มันจั่งหมดตัวตน มันบ่หมด แต่ว่าคือเฮาได้ศึกษานะ ให้มันมีการเอะใจเนี่ย นะ โอ้ หลงตัวนี้ โอ้ เสียพอใจบ่พอใจตัวนี้นะ ให้มันได้มีการคิดได้เนี่ยนะว่า เฮามีความสุขกับอันนี้ ไม่มีแม่นตัวนี้ มันโง่ตัวนี้ฮะ มันคิดได้อยู่บ่เนี่ยนี่ <laughs> มีแต่หลงกันได้เนาะ โอ้ย มีความสุข โอ้ย คัก มีแต่เพลินไป บ่ได้เอะใจได้ว่าหลงนะ ยะอยู่ได้แม่นบ่ ธรรมชาติของกิเลสตัณหาเนี่ย ใจของปุถุชนมักไหลไปสู่ที่ต่ำ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าแล้ว มันเคยอยู่กับก้อนขี้คือหนอนนี่แหละ มันก็ยื้อเห็นขี้มันก็จะไปคุกขี้กับขี้คือเก่าหั่นล่ะ แมลงวันมักของเน่าคือว่า ผึ้งก็มักของหวาน สัตว์โลกก็ยังวนเวียนอยู่ในกาม เห็นรูปเสียงกลิ่นรสที่น่าพอใจก็แล่นเข้าไปหาเลย แย่งกัน ตีกัน ฆ่ากัน เห็นอยู่บ่สัตว์โลก เห็นอยู่บ่ความหลงกันนะ ตาขวางเสียเดียวนะ เห็นอยู่บ่ ยิ้มเสียเดียวนะ ฮักเดียว เห็นอยู่บ่ว่าหลงฮะ มันคิดได้อยู่บ่ ธรรมชาติของความหลงมันคือตัวตนที่พอใจบ่พอใจนะ อันนี้แหละธรรมะเพิ่นมาบอกให้เฮาได้พิจารณาเจ้าของ นี่แหละความฉลาด คือกุศลนะ เฮ็ดบุญไปก็เฮ็ดไปความดี เพิ่นเรียกว่าการสงเคราะห์ แต่เห็นจิตเห็นใจเจ้าของอยู่บ่ มันหลงบุญอยู่บ่ หลงความสุขอยู่บ่ มันหลงก็ยังบ่ฉลาด ยังเป็นแค่บุญกรรม ยังบ่แม่นบุญบารมี บุญกุศลที่เฮ็ดให้จิตใจเจ้าของฉลาด มันก็ยังทุกข์อยู่คือเก่าแหละ เฮ็ดบุญเท่าใดก็ได้ทุกข์คือเก่า เพราะบ่มีความฉลาด ในกิจกรรมที่สร้าง ที่ในวัดวา สร้างกิจกรรมขึ้นมาก็เพื่อส่งเสริมให้เราได้เรียนรู้ศึกษาให้เจ้าของฉลาด บ่ว่างานบุญงานหยังก็ตาม เพื่อเจ้าของฉลาดขึ้น งานศพคือกัน แฮ่งงานศพเนี่ย แฮ่งเฮ็ดให้เจ้าของฉลาด เห็นบ่ <laughs> เพราะว่ามันหยัง มันใจมันต่อต้าน มันบ่ได้เป็นแบบนี้ นั่นแหละ มันมีตัวตน มันมีความบ่พอใจ มันมีความหลงอยู่ แต่ว่าอันใดที่เฮาพอใจเฮาจั่งเอา คือทีฆนขะนั่นล่ะ หลานพระสารีบุตร ไปกราบพระสารีบุตรอยู่สิเลย ถ้ำสุกรผาตาเนาะ อยู่เขาคิชฌกูฏ พระสารีบุตรก็ส่งงานพัดวีให้พุทธเจ้าอยู่ หลานเขาไปเห็นก็บ่พอใจแล้ว กราบทูลว่า สมณะ ทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่พอใจ พระพุทธเจ้าก็เลยว่า เอ้า <laughs> บ่พอใจก็แสดงว่าเธอก็จงอย่าพอใจในความคิดเห็นนั้นด้วย ก็บ่เห็นได้แม่นบ่ บ่เห็นว่าเจ้าของบ่พอใจได้นะ เพิ่นก็ยังยึดว่าเจ้าของบ่พอใจ เนี่ย สวนเข้ามาเพิ่นก็เสือกแหละ ความบ่พอใจเจ้าของนั่นแหละคือกิเลส ทุกสิ่งทุกอย่างบ่พอใจ และอีหยังที่ข้าพเจ้าพอใจ ข้าพเจ้าจั่งเอาหั้นนะ อันนี้ถืกใจข้าพเจ้า ถืกใจข้าน้อย ข้าน้อยเอาอันนี้ อาจารย์เทศน์ถืกใจข้าน้อย ข้าน้อยมัก อาจารย์เทศน์ด่าเทศน์จ่ม ข้าน้อยบ่มัก นี่แหละ ข้าน้อยบ่พอใจนะ มันเป็นอันนี้เด้ <laughs> ธรรมชาติของกิเลสเนี่ย อาจารย์ชมข้าน้อยเนี่ย โอ้ย ข้าน้อยเนี่ยยิ้มแหละ ดีใจหลาย ครูบาอาจารย์ชม มาวัดมาวาแล้วมีแต่จ่มให้ข้าน้อย โอ้ย ผมบ่อยู่ละ นั่นแหละ ข้าพเจ้าพอใจ ข้าพเจ้าจึงเอานะ ถืกใจจั่งอยู่วัดก็ได้ บ่ถืกใจก็บ่อยู่วัดนี้ เฮาเบิ่ง เฮามามองกันที่ใจเจ้าของ พุทธเจ้าสอนให้เฮามาเรียนรู้หัวจิตหัวใจเจ้าของ เรียนรู้ความยึดมั่นถือมั่นกับสังขารทั้งหลาย รูปเสียงกลิ่นรสทั้งหลายนี่ เฮาเผชิญอยู่คู่มื้อคู่มื้อนี่ เฮาได้ศึกษาเห็นอยู่บ่ว่ามันเกิดดับ เกิดดับ สิสุขสิทุกข์กับหยังก็แค่สิ่งปรากฏดับไปหายไป เทื่อใด เทื่อใด มันสิมีปัญญาเห็นธรรมชาติที่บ่เป็นหยัง แล้วก็จิตมันก็ว่าง แล้วก็มันก็อยู่ซื่อๆแหละ เนี่ยมันอบรมใจเจ้าของได้ มันก็สิ่งปรากฏมันก็อยู่เก้อๆ คือว่าหั่นละ มันสิทำลายหยังได้ สิ่งในใจมันฉลาด มันมีปัญญา มีสติสมาธิปัญญา นี่แหละพุทธเจ้าเพิ่นจั่งว่า มหาสติ มหาสมาธิปัญญา มันอยู่เหนือฤทธิ์ อิทธิฤทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง อิทธิฤทธิ์อีหยังก็แพ้อิทธิฤทธิ์ของใจเจ้าของนั่นล่ะ ฝึกฝนใจนะ มันเพื่อสิมาฆ่ามาทำลายเจ้าของได้ อิทธิฤทธิ์ใจเจ้าของมันเข้าใจล่ะ ตายก็ตายละแม่ มันฮอดเวลาตายกะนะ สิย้านตายเฮ็ดหยัง อันนี้มันย้านผู้นั้นผู้นี้เว้าให้ อันนี้แหละอิทธิฤทธิ์กิเลสตัณหามันครอบงำ มันไม่ได้เรียนรู้นะธรรมชาติของจิตใจที่โดยอาศัยสติสมาธิปัญญาเห็นตามความเป็นจริง มันสิยึดมั่นถือมั่นหยัง มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดมาก็ต้องตาย พลัดพรากจากกัน สิไปอาลัยอาวรณ์หยัง เมื่ออยู่นำเดียว เกี่ยวข้องเดียว เอา ก็เฮ็ดให้เดียวยังเป็นทุกข์แหละ เฮ็ดแนวใดจั่งอยู่นำเดียวแบบบ่ทุกข์ ก็อย่าปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์ อย่ายึดมั่นถือมั่น อย่าฮัก อย่าฮักแบบโลก ฮักแบบกามอะนะ ฮักแบบพุทธเจ้าเป็นเพิ่นฮักแบบความเมตตา เมตตาคือหมายถึงว่าถ้าเฮาฮักแบบยึดนี่มันทุกข์นะ ต้องฮักแบบสงเคราะห์ว่าเป็น เห็นว่าทุกคนเป็นทุกข์ เพราะว่ามายึดมั่นถือมั่น เพราะมีกิเลส เนี่ย เพิ่นจึงเมตตาสอนธรรมะให้เฮานี่ได้ฝึกฝน เพื่อละกิเลส มันจั่งบ่ทุกข์ นี่เข้ามาวัดผันมีแต่จะได้จะมีจะเปลี่ยน มันก็ทุกข์คือเก่า บ่ได้ฮู้จักทางพ้นทุกข์ บ่ฮู้จักสมุทัยก็คือเหตุของทุกข์ บ่ฮู้จักโรคนั่นล่ะ เจ้าของเป็นโรคกิเลสตัณหา โรคอุปาทานก็บ่ฮู้จัก เฮ็ดหยังก็มีแต่จะได้จะดีจะเป็น ยึดเจ้าของนู่นจะไปยึดไปเสพในอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจอยู่ เป็นพระก็จะเป็นพระกรรมฐาน เป็นพระผู้มีฤทธิ์มีเดช เป็นผู้วิเศษ บอกเลขให้โยมได้ เลข บอกเลขถืกโยมก็สิมาหลายๆ เอาเงินมาให้อาตมาหลายๆ มันเป็นความหลงที่กูสิจะได้ เห็นอยู่บ่ กิเลสได้หั่นน่ะ <laughs> วันนี้โยมก็มีกิเลส กูก็จะได้คือกัน กูก็จะถือเลข ต่างคนก็ต่างมีความยึดมั่นถือมั่นเดียว เพราะบ่ได้เรียนรู้อุปาทานขันธ์ บ่มาทำความเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า แนวทางปฏิบัติเพื่อละตัวตน จริงมันก็เห็นได้ง่ายอยู่ ธรรมชาติของมัน มันสิ่งที่มันยึดมั่นถือมั่นบ่ได้ก็เห็นอยู่เนาะ อารมณ์เฮาเป็นสุขเป็นทุกข์เฮาก็เห็นอยู่ ว่ามันบ่เที่ยงแท้แน่นอน สุขมาเท่าใดเฮาก็เห็นอยู่ว่ามันก็ดับไปเนาะ แล้วก็ปัจจุบันที่กระทบหยังมันก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นอารมณ์เป็นแนวใด สุขหรือทุกข์ โอ้ มันเป็นธรรมดาเนาะ มันก็เรียนรู้ไปแหละแหมบัดนี้ สิไปยึดถือมั่นถือมั่นหยังกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น เนี่ย มันก็ค่อยเข้าใจไป มันก็ค่อยว่างไปแหละ อันนี้เจอกับสิ่งปรากฏอยู่คู่มื้อ แต่ว่าบ่ได้ศึกษา มันก็เลยหลงคือเก่า นี่แหละเพิ่นว่าตาบอดในธรรม เห็นอยู่สิ่งต่างๆ มันบ่เที่ยง แต่ก็บ่ได้เห็นในธรรม เห็นแบบกิเลส ถ้าอีหยังที่ว่าเฮาเห็นแล้วพอใจ เฮาก็จะยึด ยึด บ่พอใจก็ยึดคือกันนั่นแหละ ยึดความบ่พอใจนั่นแหละ <laughs> นี่แม่นว่าบ่ยึดนะ กูบ่สน เพราะว่ากูบ่มักนะ บ่ชอบ เลยบ่ยึด ที่จริงมันก็ยึดนั่นแหละ ก็ยึดความบ่พอใจหั่นเด้ ความโกรธหั่นเด้ ไม่ใช่ผลักออกหั่นเด้ ตัณหาเนี่ยนะ วิภวตัณหา คือความบ่พอใจ อย่าผลักออกไป นั่นแหละความโกรธ โทสะ อันไหนที่ได้ดังใจก็ให้อยู่โดนๆ เนอะ อย่าเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ตลอดไป อย่ามีความสุขแนวนี้ตลอดไป มีภวตัณหา อยู่แบบนี้ตลอดไป มันจะอยู่ได้บ่ เมื่อมันบ่เที่ยงแท้แน่นอน มันเป็นธรรมะ เมื่อมีบ่เข้าใจมันก็เลยหลงนี่บ่ ตัณหาก็เลยให้หลงยึด นี่แหละ แล้วก็แสวงหากามตัณหา แสวงหากาม ความอยากได้ความสุขจากรูปเสียงกลิ่นรส แสวงหากัน นี่แหละเรื่องของกิเลสตัณหา มันจะมีอย่างหลาย แล้วก็การศึกษาก็ศึกษาอยู่ในตัวตนเจ้าของนี่แหละ มันไม่ได้ไปศึกษาผู้อื่น ผู้อื่นเขาบ่ศึกษาคือกันหมดนั่นแหละ มันได้ต่างกันดอก พระบ่ศึกษาก็สูนขึ้นมา โมโหขึ้นมา โกรธขึ้นมาได้คือกันหมดละ เห็นหยังบ่พอใจก็ได้ ถวายซองมา เปิดเบิ่งได้ 200 คือน้อยแท้ เปิดมา โอ้ ได้ 1,000 โอ้ ยิ้ม <laughs> มันก็สุขทุกข์ได้คือกันแหละ ว่ารับเงิน รับเงิน บ่รับเงิน รับคือเก่าหั่นแหละ อาตมาไม่รับเงิน โน่นไปให้ไวยาวัจกร ก็รับคือเก่าหั่นแหละ พระผู้นั้นไว้ซื่อๆ เจ้าของใช้ เจ้าของก็บอกเขาแล้วว่า เขาจั่งเอามาเฮอ ก็ใช้เงินนั่นแหละ แค่บ่ได้จับซื่อๆ เฮ็ดมาเว้าว่าปฏิบัติธรรม จับบ่ยึด ก็คือใจให้มันว่าง ปัจจัยต่างๆ เอามาสงเคราะห์ เอามาอนุเคราะห์ มีนั้นเอามายึด ให้เข้าใจหม่องนี้ เครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายมันก็จำเป็น เงินทองก็จำเป็นในการดำรงชีวิต ไปหั้นไปนี่ มันก็ขี่รถไป เติมน้ำมันไป ก็ต้องใช้แหละว่าเงิน กินข้าวก็ต้องมีเงินซื้อแหละว่า สร้างกุฏิก็ต้องมีเงินสร้างแหละ มาสงเคราะห์เดียวเนี่ย ให้เข้าใจตรงนี้แหละ เราต้องมองให้เกิดปัญญาในพุทธศาสนา แม่นเชื่ออีหยังมาก็ว่าถือ ว่าถือโลด ไม่ได้มาใคร่ครวญด้วยเจ้าของ นี่แหละ เฮาจั่งว่าถ้ามีปัญญาแล้วก็มองทุกอย่างเป็นธรรมไปได้ ถ้ามันเกิดสัมมาทิฏฐิอีหลีแล้ว อาศัยโลกนี้อยู่ชั่วคราว อาศัยอาหารกินอยู่ ซ้ำตาย คือครูบาอาจารย์เพิ่นว่าล่ะ รอมื้อตายจั่งซี้ แล้วตั้งอย่างเดียวคนขึ้นมา เนี่ย ขณะที่รอมื้อตาย เฮ็ดแนวใดซะจั่งบ่ทุกข์ เฮ็ดแนวใดจั่งได้ศึกษาจิตใจ ศึกษาชีวิต อยู่ในสังคมโลกนี่ ผู้นั้นผู้นี้ตายไป ผู้นั้นผู้นี้ไห้ ผู้นั้นผู้นี้ดีใจ เฮาศึกษาอยู่บ่ว่ามันหลง เนี่ย ธรรมะเพิ่นบอกให้เฮาศึกษาในนี้ ให้มีสติในนี้ อิจฉาผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดหยัง มันมีความบ่พอใจเขาหั่นแหละ มันอิจฉาเขา เขาร่ำเขารวยเอาเงินบ่เป็นใหญ่ บ่ได้เอาธรรมเป็นใหญ่ พระราชา ราชา เพิ่นเอาธรรมเป็นใหญ่ ปกครองบ้านเมืองมันจั่งดำรงด้วยความสุข เหนือราชาขึ้นไปก็ธรรมะหั่นล่ะ เอาธรรมหั่นล่ะเป็นใหญ่ พุทธเจ้าก็เอาธรรมเป็นใหญ่ ธรรมาธิปไตยอะ ไม่ได้แม่นเอาตัวตนอัตตาธิปไตย เอาเจ้าของเป็นใหญ่ อันนั้นถืกใจ จั่งเอา อันใดบ่ถืกใจบ่เอา คือว่าล่ะ อันนี้เอาตัวตนเป็นใหญ่ ถ้าเอาธรรมเป็นใหญ่แล้วมันบ่มีตัวตนน่ะนะ เพื่อสิด่า เพื่อสิชมก็เรื่องของเขา เฮาสิพอใจบ่พอใจเขาเฮ็ดหยัง อันนี้เอาว่า เอิ้นว่ามีความเข้าใจในธรรม เอาธรรมเป็นใหญ่ มีธรรมเป็นที่พึ่ง บ่มีหยังกิน บ่มีหยังที่สิเฮ็ดให้เฮาสะดวกสบาย มันก็เป็นธรรมะ อันนี้แหละชะตากรรมของกู กูต้องยอมรับให้ได้ กูบ่เคยทำบุญทำทาน กูก็เลยมาขอทาน ชะตากรรมกูเป็นแนวนี้เนาะ ฮู้จักเส้นทาง บัณฑิตเพิ่นพาเฮ็ด พาดำเนิน ขี้เกียจขี้คร้าน บ่มีการพัฒนาเจ้าของ กูก็ต้องได้รับผลในนี้ อย่าไปโทษไผซะบัดนี้นะ กรรมเป็นของของตน กรรมเป็นผู้ให้ผล ก็เจ้าของตนนั่นแหละเฮ็ด ตนเป็นที่พึ่งของตน ก็ตนนี่แหละมาพัฒนาตนให้มันดี เพราะว่าตนก็ต้องได้รับผลของกรรมของตน เพื่อแล้วมาเซ็งเพื่อเจ้าของตาย เจ้าของตกนรกอยู่หั่น เจ้าของมีเฮ็ดโส มีเฮ็ดโสอันนั้นไป ตำรวจเขาละมาจับติดคุกบ่ เฮ็ดไม่ดีแหละ พญายมบาลก็จั่งพาลงนรกแหละ เฮ็ดดี มา ท้าวเทพก็มารับแหละ เห็นบอกคนตาย เราเห็นฮอดคนมารับ เขาเฮ็ดความดีไว้ เขาทำบุญกุศลไว้ มันสิไปนรกได้แนวใด เฮ็ดดีแหละ นะ กรรมนั่นแหละ เพิ่นเอิ้นว่ากรรม นี่แหละ เราต้องเข้าใจเหตุมัน นี่แม่นมาที่ไหลลำพัน จักกรรมหยังข้าน้อยจ่มอยู่ จ่มมันได้เผยจะเหลือ แก้ไขเจ้าของเลยแหม ฝึกจิตทำไม คือมันเข้มแข็งตัว อ่อนแอเอียง มันเข้าใจกรรมแล้วก็เลยว่า ไปเห็นเป็นธรรมแล้วบัดนี้ ฝึกใจให้มันเป็นธรรมนะ เมื่อสิเว้าในเรื่องก็เรื่องของปะชาวบ้านเขาดอก เหมือนปะบัณฑิต ปะผู้ฉลาด ปะเป็นมงคล ปะของพุทธเจ้า ปะกิเลสตัณหา มีแต่บ้า มีแต่ด่า จ่มนินทาเดียว ปะชาวบ้าน เว้าบ่มีประโยชน์ เว้าแต่นินทานี่เขาบอก เว้าแต่แนวกิเลสตัณหา เฮ็ดนั่นเลยจังรวย เฮ็ดนั่นเลยจังงาม เฮ็ดนั่นเลย เฮาจังได้เสพรูปเสียงกลิ่นรส เรื่องแต่กามแม่นบ่ เว้าให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น เว้าให้เกิด สื่อกามมันน่ะ กระตุ้นให้มีตัวตนนั่นแหละ สื่อธรรมนี่กระตุ้นให้ละตัวกู ละกิเลส ให้เข้าใจธรรมชาติที่เฮาได้รับนี่ว่า มันธรรมดาแหละ เหตุ มันมีเหตุ มันบ่มีความบังเอิญดอก ไปอยู่หม่องนั้นหม่องนี้ เจอผู้นั้นเจอผู้นี้ บ่มีความบังเอิญ อย่าไปโทษเขา เว้าดูอยู่ อย่าไปโทษผู้อื่นนี่ เว้าดูอยู่นี่ เห็นเพื่อไม่เฮ็ดให้เฮาบ่พอใจ ไปโทษเขาโลด เจ้าของนั่นแหละอ่อนแอเอง โง่เอง ยังไปโทษเขาให้เผลอ จิตใจมันบ่มีปัญญา คือว่าแหละ ฝึกใจเจ้าของมันก็เห็นแค่สิ่งปรากฏ พระพุทธเจ้าเพิ่นเสย เพิ่นด่ากัน เบิ่งแบบอย่าง พระอริยเจ้าเพิ่นตั๊ว ฮู้อยู่มันอ่อนแอก็ฝึกแหละบัดนี้ ฮู้เห็นกิเลสมันก็ได้ นี่มันหวั่นไหวหยังบัดนี้ จิตที่ฝึกดีแล้วมันสิหวั่นไหวหยัง ไม่หวั่นไหวด้วยแรงลม แรงลมก็คือแรงกิเลสตัณหานั่นล่ะ มันเปรียบเสมือน ลมพายุมันสิแฮงทางใด แม่นบ่ ภูเขาหินผามันก็อยู่ซื่อๆอยู่ นั่นล่ะฝึกใจให้มันแข็งแกร่งคือจั่งหินผา ไม่หวั่นไหวด้วยแรงลม แรงลม แรงปะ ลมปะนั่นล่ะ บางเทื่อเพิ่นว่าลมพายุ มันก็ยังบ่ท้อลมปะคน <laughs> ลมพายุมาพัดเฮือนซานพังไป ยังบ่ท้อลมปะคนใด แม่นบ่ มาเว้าให้เฮานี่เนาะ โอ้ย เป็นทุกข์หลาย ลมปะเฮ็ดให้ฆ่าเจ้าของ ให้ฆ่าเขาก็ได้ ฆ่าเจ้าของตายก็ได้ เขาเว้าให้น้อยใจหั้นนะ เห็นบ่ คำเว้าน่ะมัน แต่ว่ามันบ่มีพิษบ่ <laughs> มันมีพิษเด้อ นี่แหละจั่งว่าเว้าแนวใดมันก็ต้องพิจารณา สื่อสารกัน สังคมเขาอยู่ด้วยการเสพ มันก็ต้องพิจารณาแหละ ผู้ใดพอเว้าได้ก็เว้า เว้าบ่ได้ก็เงียบไว้แหละ ถ้าเว้าไปมันมีโทษก็อย่าเว้า ส่วนคนปฏิบัติธรรมเขาบ่มาก็ปฏิบัติผู้เดียว พุทธเจ้าก็ยังบอกอยู่ เรื่องของเขา แนวทางมัน เฮาเห็นว่ามันดี เฮาก็ไปผู้เดียวก็ได้แหม ถ้ามีใครชวนได้ ชวนเขามาปฏิบัติธรรม ถ้าไม่มีก็เธอก็จงไปคนเดียวเถิด มันไปสนใจ อย่าไปแคร์ อย่าไปสะออนผู้นั้นผู้นี้ ญาติพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเขาบ่มาปฏิบัติธรรม เอาเรื่องของเขาแหละ บอกแนวทางให้ฝึกเอาแหละ ตายไปก็ไปคนละทิศคนละทาง ตามกรรมเจ้าของคือว่าหั่นน่ะ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ความมีมนุษย์ ความเป็นมนุษย์ ประโยชน์สูงสุดในความเป็นมนุษย์คือหยัง นี่แหละจึงว่าความรู้ในพุทธศาสนา จุดประกายให้บัณฑิตทั้งหลายเข้าใจธรรมะ เข้าใจชีวิตการเวียนว่ายตายเกิด เพิ่นจั่งออกบวช เพิ่นจั่งมีศรัทธาในการออกบวช มีการเรียนรู้ เพื่อศึกษา เจริญสติสมาธิปัญญา เรื่องของกรรมฐานก็คือเรื่องของจิตใจนั่นแหละ เรียนรู้สังขารร่างกายเนี่ย นี่แหละ พิจารณาให้มันเห็นแจ้ง มันก็บ่หลงแหละ นี่มันยังบ่มีปัญญา มันก็ยังยึดมั่นถือมั่นหลงกันอยู่เนี่ย เนี่ย พิจารณากันเบิ่ง เอ้า สาธุ